แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มมาย่างออกกำลังกาย เห็นปลากระเทียม เห็นปลากระเทียมป่าพี่น้องมึงเนี่ยทางหลังยายติ๋มปลาใหม่ด้วยจ้าอันนี้ เดี๋ยวยายติ๋มก็สิเก็บไป กินจักหน่อยจ้า หนองน้ำพี่น้อง หนองน้ำจ้าหนองน้ำ เดี๋ยวจะให้เบิ่งฝรั่งเก็บกระเทียม เห็นบ่จ้า <laughs> ลบแล้ว <laughs> มาแลนมาแลน เก็บไปเฮ็ด ซอสพาสต้าว่าสันว่าลาวาไม่ใหญ่อันนี้ กำลังเนินเดินขึ้นเนินนะคะ เราก็จะเริ่มเก็บเหมือนกันค่ะ มาจ้าพี่น้อง เก็บกระเทียมป่าก่อน เก็บไปกินกับแจวจ้า กับแจว <laughs> กับป่น <laughs> เก็บเอาปลานี่แล้วก็สิไปอีกปลาหนึ่งจ้าพี่น้อง เห็นมันงามก็สิย่อยๆเก็บเอาจ้า ก่อนที่มันจะแก่นะคะ มันกำลังจอดอก
Oh, we came down, but we didn't go right down to the lake, and like you sort of join it in the middle, don't you?
หลายพี่น้องหลายหลายหลาย อืมเออโต๊ะผม <laughs> Action เป็นกอกอเลยพี่น้องเออสะอ่อนหลาย ฝรั่งเข้าเจ้าก็กินแต่เข้าเจ้าเอาไปเฮ็ดซอสเด้อพี่น้อง บางทีเข้าเจ้าก็สิเอาไปเฮ็ดสลัด แต่พี่ไทยเฮา เอาไปผัด เอาไปผัดน้ำมันหอย <laughs> อร่อย เลี้ยวเบิ่งผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวย่างผ่าน <laughs> พี่น้อง เบิ่งแน่ ปลากระเทียม หลายหลายอู้ยอ่อนซ้อนพุ่นนะ ตรงนี้ใบมันบานแล้วพี่น้องเลย แต่ก็กินได้ หลายหลายเบิ่งแน่เต็มเลยพู เดี๋ยวยายติ๋มสิเก็บเอาหม่องที่ว่ามันอัน ใบมันจุ่มจุ่มใบมันจุ่มจุ่มใบมันบ่บานนะ กระรอกพี่น้องกระรอก กระรอกกระรอก <laughs> Go อากาศมันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ พี่น้องเบิ่งแน่ หลายหลายอ่อนซอน อยู่เทิงเนินนิดๆนะคะ เนินนิดๆ สะออนหลายจ้า ย่างเข้าป่ามันนี่หอมหอม หอมแต่กระเทียม กระเทียมป่า เขาก็เลยเรียกกระเทียมป่า ภาษาอังกฤษจะบอกว่า wild garlic ตรงนี้พี่น้อง กระเทียมป่างามงามหลายหลาย เขียวไปด้วยกระเทียมป่านะคะ กำลังเกิดมายำมาแยมเลย <laughs> ต้นกำลังหน่อยๆพี่น้อง กำลังเกิดเลยพี่น้องเอ้ยงามงาม อยู่ข้างคลองนะคะ ข้างคลองน้ำ ข้างคลองน้ำพี่น้อง โอ้มีคนสิดเบ็ด มีคนตกปลาเหรอนะ เย่ใช่ เดี๋ยวเจ๊ติ๋มซูมให้เบิ่งพี่น้อง เขาเจ้าตกปลา ตกปลาที่นี่ต้องมี ทะเบียนนะคะ มีทะเบียนแล้วก็จ่ายค่าภาษีด้วยค่ะ บ่ได้ตกซื่อๆคือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาไปตกซื่อๆ <laughs> อยู่นี่เขาเจ้าตกเขาเจ้าต้องจ่ายถ้าบ่จ่ายบ่ได้ตำรวจสิจับ ลมเย็นๆ อากาศเย็นๆเลยนะคะ เดินเล่นออกกำลังกาย ถ้าภาพสั่นสะเทือนก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้อง ลืมเอาขาตั้งกล้องมา โอ้ ลืมเอา อ่า ขากันสั่นมา ขากันสั่นจะเอิ่นถึงหรือบ่ถึงยายติ๋มก็ได้มั่วเนาะ <laughs> กันสั่นนั่นแหละเนาะพี่น้อง ว่าไงพี่น้อง สองข้างทางเต็มไปด้วย กระเทียมป่านะคะ เพีย หลายหลายสะอ่อนเนาะ สวยมากเลยค่ะ มันอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ ถ้ามีแดดนี่คงสิงามกว่านี้อยู่ดอกพี่น้องเลย แม่น้ำทีสนะคะ อันนี้ ปลาคือสิหลายเนาะ เขาเจ้าบ่กิน อู้ โอ้ มีหงส์ด้วย หงส์สองตัว วีดวีด หงหงพี่น้องหง หงจ้า หง มาเป็นคู่ๆเลยนะคะ อุ้ยนก บ่ทันจ่อย <laughs> อู้ ผักชีล้อมกำลังเกิดพี่น้อง โอ้โห ผักชีล้อมมาพร้อมกับ กระเทียมป่านะคะ ผักชีล้อมจ้า ต้นมันยังสั่นอยู่พี่น้อง ยังไม่สูงนะคะ ผักชีล้อมเอาไว้กินกับน้ำพริกอร่อยค่ะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะ เบิ่งพี่น้อง ผักชีล้อม หลายหลาย มันคือจังบ่สูงบุนี่ ปีนี้เกิดเร็ว ปีที่แล้วเกิดช้าสา ปีที่แล้ว ปีที่ผ่านมาเกิดช้ามากเลยนะคะ เออ ไม่แข้งตา เบิ่งแน่พี่น้อง ผักชีล้อมค่ะ ผักชีล้อม ต่อลงไปก็เป็นกระเทียมป่านะคะ ดูสิคะ กำลังเกิดเลยค่ะ อืม แม่นเบิดผักชีล้อมพี่น้องเอ้ย นู้ทางกินผู้ทางหลังผู้ เป็นกระเทียมป่าจ้ะ ผัดแล้วจ้าพี่น้อง ยอดกระเทียมเฮา ผัดเสร็จแล้วนะคะ กระเทียมที่ยายติ๋มไปเก็บมาค่ะ บ่เอาหลายยายติ๋มเอาแค่นี้ละจ้ะพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องผัดเสร็จแล้วจ้า ยอดกระเทียมป่าผัดน้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวยายติ๋มจะชิมให้ดูนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ทำเองกินเองนักเลงพอ <laughs> ผัดยอดกระเทียมปลากินกับป่นพี่น้อง อืม หวาน ถ้าเฮากินดิบมันสิเผ็ดเผ็ดพี่น้อง เผ็ดจักหน่อย ถ้าเฮาลวกหรือว่าผัดนี่มันสิหวานจ้ะ อืม กินคำใหญ่บ่ได้พี่น้องมันฮ้อน <laughs> มันฮ้อน อืม แซ่บจ้ะ กระเทียมกำลังอ่อนๆ พี่น้องเดี๋ยวยายติ๋มขอจบคลิปซ้ำนี้ก็ได้จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวยายติ๋มจะมากินข้าวกับป่นปลากับ ผัดยอดกระเทียมป่านะคะ